มาแล้วรถพร้อมขายเนาะกระบะแคปมาอีกแล้วรถพร้อมขายจะเป็นคันไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่เลยเจ้า มาสด้า บี ที ห้าสิบ All New Freestyle Cab คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ซี Highlander นะครับคันนี้เนาะลูกค้านะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะปีสภาพการใช้งานนี้ใหม่กิ๊กอยู่เลยเป็นสีขาวเนาะสีนวลของเราอีกแล้วเนาะคันนี้ โอเคคันนี้นะครับวิ่งเพียงแค่ แปดพัน นิดๆเท่านั้นเองลูกค้าฟังไม่ผิดนะวิ่ง แปดพัน นิดๆเท่านั้นเองคันนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราพาชมกันว่ามันเป็นอย่างไรเนาะเจ้าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย นี่เลยจ้ากระจังหน้าเนาะจะตกแต่งเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย เข้ากับโลโก้มากๆเลยนะครับลูกค้านี่กว้างมากเลยกระจังหน้าเนาะพร้อมนี่โครเมียมนี่ตกแต่งโครเมียมมาถึงตัวไฟหน้าแบบนี้เลยเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้แล้วนะลูกค้าอันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ให้แล้วนะนี่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวด้านข้างแบบนี้เลยเท่ smooth มากๆดุดุมากๆเลยนะโฉบเฉี่ยวสุดๆเนาะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยแบบนี้มาให้แล้วเนาะนี่เลยสภาพการใช้งานนี่คือบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสภาพสวยนี่คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะลูกค้าทั้งช่วงช่วงลงช่วงล่างโช้คเชิร์กนี่คือใช้งานได้ดีเยี่ยมนี่บอกเลยว่าไม่มีริ้วรอยขีดข่วนแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านข้างตัวรถกันเนาะตัวนี้นะครับเป็น Highlander เนาะเป็นรุ่นแคปนะครับง่ายๆเนาะนี่ใครที่จะเอาไว้ขนของเนาะบอกเลยว่าขนของได้เยอะมากๆคันนี้เนาะบรรจุของได้ถึงสี่ตันเลยไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ให้มาสวยๆแบบนี้เลยเนาะเราให้ชมกันรอบคันนะสวยงามมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูชมด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะชืบโอเคถึงด้านในแล้วพาถึงด้านในแล้วเนาะโอเคนี่ด้านในนะฮะบอกเลยว่าเป็นคุมโทนสีดำอีกแล้วนะครับนี่เลยเริ่มจากนี้เลยเบาะผ้านะตัวนี้จะเป็นให้เบาะผ้าอยู่เนาะตัดตกแต่งสลับกันได้สีขาวแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเบาะผ้าตัวนี้ไม่เก็บความร้อนเนาะระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยเนาะด้านพวงมาลัยก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับรับเสียงรับเสียงเลยกดรับสายวางสายได้เลยเนาะที่โทรศัพท์ลดเสียงเบาเสียงได้เลยเนาะตัวนี้น่าจะเป็นหน้าจอวิทยุให้อยู่นะครับคุณลูกค้านี่พร้อมองค์พร้อมแอร์นี่ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเนาะตามที่เราชอบเลยอยากเย็นมากแค่ไหนนะร้อนมากแค่ไหนปรับได้เลยนะโอเคด้านหลังเนาะก็จะเป็นเบาะแคบนี้เป็นเบาะแคบหนังอย่างดีนะคุณลูกค้านี่ นิ่มมากๆเนาะคันนี้ เนาะใครที่กำลังมองหารถอยู่เนาะแบบเออฉันจะเอาไว้กลับบ้านปีใหม่ด้วยอะไรด้วยก็เจ้าคันนี้เลยจ้า ราคานี้บอกได้เลยว่า ถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากๆเลยถูกกว่าป้ายแดงตั้งสองแสนนะลูกค้าราคาคันนี้นะ เริ่มต้นที่ห้าแสนไปเอ่อต้นๆเท่านั้นเองคุณลูกค้า ฟังไม่ผิดราคาห้าแสน ต้นๆเท่านั้นเอง บอกเลยว่าเจ้าคันนี้นี่ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่แปดพันกว่าบาทเท่านั้นเอง ป้ายแดงนี้บอกเลยว่าผ่อนเป็นหมื่นนะลูกค้าคันนี้นี่ ผ่อนแค่แปดพันกว่าบาท ป้ายแดงใช้เงินเป็นแสนคุณลูกค้าผ่อนแปดพันเนี่ยใช้ป้ายแดงใช้เงินเป็นแสนแต่ของเรานี่ใช้เงินศูนย์บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นี่ออกได้ทุกอาชีพด้วยที่สำคัญรับเงินสด อาชีพอะไรมาเลย เดี๋ยวเราจัดให้เนาะอยากได้รถเดี๋ยวเราจัดให้เนาะก่อนปีใหม่ ช่วงนี้เนาะใครที่อยากออกรถมาเลยจ้า เดี๋ยวเราทางเราเนาะจัดการให้เลยเนาะใครที่อยากได้รถกลับบ้านช่วงปีใหม่หรือว่าอยากได้รถเอาไปทำมาหากินเนาะเจ้าคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แนะนำคุณลูกค้าเนาะใครที่อยากไปบรรทุกของบรรทุกของก็บอกได้เลยว่าบรรทุกของได้เยอะมากๆ และบรรทุกของได้จุมากๆเลย ที่สำคัญออกรถนี่คือเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้ออกได้ทุกอาชีพ รับเงินสดก็ออกได้เนาะคุณลูกค้ามาเลยจ้าราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เดี๋ยวเราจัดให้เนาะใครอยากได้รถใช้มาเลยจ้า